สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่แน่ใจว่าจะใช้บริการเอเจนซี่ในการดูแลนักเรียนในประเทศจีนหรือเปล่านะคะ วันนี้มาฟังเคสนี้กันค่ะ คือเป็นเคสที่พี่รู้สึกตกใจมาก เพราะว่าเป็นเคสที่นักเรียนของพี่เองเนี่ยเดินตกบันได สะพานลอยนะคะ ซึ่งพอตกบันไดสะพานลอยแล้วเนี่ยก็คือเจ็บขามากปวดขามากแล้วก็มีเพื่อนไทยเนี่ยช่วยพยุงน้องกลับไปที่หอ ซึ่งน้องคนนี้ค่ะ เขาเป็นคนที่อยู่หอนอก แล้วพอมันเกิดเรื่องปุ๊บเนี่ยเราก็ ทำหลายอย่างมากก็คือว่าคุยกับน้อง แล้วก็คุยกับพ่อคุยกับคุณแม่ แล้วก็พยายามติดต่ออาจารย์มหาลัยก่อน เพราะว่าอาจารย์มหาลัยอยู่ใกล้กับตัวน้องมากที่สุด แล้วเราก็พยายามติดต่อ ตอนนั้นติดต่ออาจารย์ไปประมาณ ห้าหก คนนะคะ อันนี้เป็นมหาลัยชื่อดังมาก ก็คือเป็นมหาลัยที่ ranking สูงมาก ตอนแรกก็เข้าใจว่าถ้ามหาลัย ranking สูงเนี่ย การดูแลของนักเรียนนั้นน่าจะดีเหมือนกัน แต่พอเราก็ถามนักเรียนว่า เอ้ย นักเรียนได้ติดต่อ advisor ไปหรือยัง advisor ก็คืออาจารย์ที่ดูแลน้องโดยเฉพาะอะค่ะ น้องก็บอกว่าติดต่อไปแล้ว แต่อาจารย์ไม่ตอบ ซึ่งปกติแล้วอะก่อนที่จะเกิดเรื่องอะน้องเขาก็เคยคุยกับอาจารย์บน WeChat เหมือนกัน อาจารย์ก็ตอบปกติ แต่พอน้องเกิดปัญหาปุ๊บอะอาจารย์ไม่ตอบ แล้วพี่ก็ติดต่ออาจารย์ทุกๆคนเลยนะคะ แล้วห้าหกคนเนี่ย มีแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่แบบเออจะโทรไปเช็คกับน้องให้ แล้วจะแบบถามอาการให้ แต่ไม่ได้มีอาจารย์คนอื่นเลย แม้กระทั่งอาจารย์ที่เป็นคุณครูที่ติดต่อที่ต้องดูแลน้องโดยตรงอ่ะ ก็ไม่ตอบน้อง แล้ว พอหลังจากนั้นนะคะ ก็บอกให้อาจารย์เนี่ย ช่วยพาน้องไปที่โรงพยาบาลหน่อย อาจารย์ก็บอกว่าเอ้ยเขาพักเที่ยงอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายแล้วเราก็เรียกรถพยาบาลแล้วก็หาคนไปดูแลน้องที่โรงพยาบาลได้นะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยก็คืออาจารย์นะไม่ได้ช่วยอะไรเลย แล้วเราก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าความจริงแล้วปกติ advisor ควรจะช่วยน้อง เพราะว่าน้องแต่ละคนนะก็คือมาต่างประเทศครั้งแรก แล้วไม่ใช่ว่าอยู่ใกล้บ้านใช่ไหม แล้วไม่มีใครดูแลแล้วเพื่อนน่ะก็ไม่กล้าที่จะพาน้องไปโรงพยาบาล เพราะว่าโรงพยาบาลที่จะไปอ่ะเพราะว่าน้องเขาเจ็บขา น้องเขาต้องไปโรงพยาบาลนอกมหาวิทยาลัยทำให้ไม่มีน้องคนไหนอ่ะที่แบบกล้าพาน้องอ่ะไปโรงพยาบาลข้างนอก สุดท้ายแล้วเราก็ต้องเรียกรถพยาบาล แล้วก็ต้องหาคนไปช่วยน้องไปช่วยดูแลน้องที่โรงพยาบาลอยู่ดีค่ะ แต่ในเคสนี้นะคะก็คือโชคดีว่าน้องเขาไม่ได้แบบกระดูกหักอะไรก็คืออาจจะมีแค่แบบปวดร้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็คือไม่ได้มีกระดูกหักก็คือโชคดีในณจุดนี้ไปนะคะ แล้วก็ รถโรงพยาบาลต่างๆ ทุกอย่างก็คือเคลมประกันได้หมด แล้วก็พยายามช่วยดูให้ว่าถ้าน้องจะเคลมประกันเนี่ยน้องต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะพี่ว่าการที่แบบเราจะเลือกเอเจนซี่ในการดูแลน้องที่ประเทศจีนเนี่ยก็เหมือนกับผู้ปกครองอะซื้อความอุ่นใจมากกว่าว่าอุ่นใจว่าถ้าน้องมีปัญหาอะไรขึ้นมา ก็คือมีคนดูแลน้อง แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยก็คือพี่ว่าพยายามที่จะเลือกเอเจนซี่ที่ดูแลจริงๆ พี่ว่า พี่ก็เข้าใจนะเอเจนซี่ไทยอะเพราะว่า การดูแลน้องที่ประเทศจีนน่ะมันก็มีความยากในระดับระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็คือว่า พี่ว่าอาจจะแบบไม่ได้แบบดูแลเท่ากับโรงแรมห้าดาว หรือว่าแบบเท่ากับถ้าน้องอยู่ที่ประเทศไทย แต่พี่ว่าอย่างน้อยเอเจนซี่ต้องมีความแบบพยายามในการช่วยน้อง เพราะว่าน้องอะบางทีเขาอยู่จีนแล้วว่าเขาไม่มีที่พึ่งจริงๆนะคะ ฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครอยากจะถามคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้ อย่าลืมกดไลค์แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย